รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้อนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติ
ยังไงดีครับ
อีกสองคะแนนเนี่ย ครับ ผมจะไม่คิดมากแล้วครับแพ้เราก็ไม่เป็นไร
ตาต่อไปตัดอาวุธดีกว่า อืม ตัดอาวุธยังไงก็มีแค่เสมอกับชนะ
อยากออกอะไรออกถ้าวันนี้มันใช่ของเรามันต้องใช่แต่ถ้าแพ้ก็อย่าไปเสียใจ
ได้ครับ
โอเคนะ มา
มีค่าเท่ากันหมดอะผมว่าตัดอาวุธอะ
แล้วส่งพี่ดุ๊กเข้าไปเลย
อ่า
อยุธยา อีกนิดเดียวเย้
ศึกครั้งนี้จังหวัดใดจะเป็นผู้คว้าชัยไปชมกันเลยครับ
เอาละ สถานการณ์ตอนนี้นะฮะศักดิ์ศรีสองจังหวัดเป็นเดิมพันอยุธยากรุงเก่านั้นนำอยู่แปดคะแนนอีกสองคะแนนเท่านั้นสู่ฝั่งฝันผ่านเข้ารอบสามสิบหกทีม
ถูกต้อง
ตรังฮะจากขึ้นนำมาก่อน สองศูนย์ เกมพลิกไปพลิกมาตอนนี้ตามอยู่สองคะแนน
ครับ
เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทั้งสองทีมนั้นพลาดไม่ได้แล้ว
ครับ
เชื่อว่าการประชุมครั้งนี้ ในโค้งสุดท้ายน่าจะมีกลเม็ดเด็ดพรายที่ไม่ธรรมดา
ครับผม
อยุธยาครับคุณเป็นทีมชนะเลือกลูกทีมก่อนครับ
ใครดีฮะพี่เอครับ
คนเดิมครับคุณนพพลครับ
พี่เอฮะสังเกตหลายครั้งแล้วว่าทำไมคุณนวพลเนี่ยได้ออกมาเล่นบ่อยฮะ
ผมคิดว่าคำนวณไว้แล้วว่าตาเนี่ย เขาต้องเอาจอมยุทธแม่ทัพของเขาออกมาสู้กับเราแน่นอน
แล้วคุณนวพลคือจอมยุทธฝั่งเรา
ใช่แต่ณตอนเนี้ย หอกเราเยอะกว่าของเขามีแค่มีดปอกผลไม้
เ
เสียบมันให้ไส้ไหล
อ่ะยังไงคุณแก้เกมยังไงเขาอีกอีกแต้มเดี๋ยวเขาขึ้นแท่นเลยนะ
พี่บอกว่าพี่หอกเยอะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมทำพี่หอกหักให้ดูครับผม งั้นผมขอเชิญพี่ อภิชิตครับ
มา ส่งตัวหักหอกมา เอาละตอนนี้ ผมทบทวนนะครับ อยุธยายังเหลือตัวช่วยเดียวคือเปลี่ยนคู่ต่อสู้ในขณะที่ตรังยังเหลือสองตัวช่วย
ครับนั่นก็คือตัวช่วยในการแบบกลับดวงฮะแพ้เป็นชนะชนะเป็นแพ้
และตัดอาวุธคู่ต่อสู้นะครับตรังตามอยู่สองค่อนข้างเสียเปรียบนะครับตั้งใจให้ดีกรรมการ
ประจำที่ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ตัดอาวุธครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อาวุธนะครับตัดอะไรครับ
ตัดค้อนฮะ
ตัดค้อนนะครับ
ครับ
ห้ามออกค้อนนะครับ
ตอนนี้นะฮะตัวช่วยนี้ทำให้ตรังตีตื้นมาเป็นเจ็ดต่อแปดหรือไม่
ครับ
ในขณะที่อยุธยาสามารถตีเสมอยันเสมอเพื่อทำลายตัวช่วยได้นะฮะ
โอ้โหนะฮะ
โอ้โหเอาละ
เตรียม
ขอให้ตัวช่วยของตรังมาถูกที่ถูกเวลา
รอสัญญาณ
อยุธยาห้ามออกค้อนนะครับ
การตัดสินใจใช้ตัวช่วยนี้ครับจะสามารถทำแต้มให้กับทีมจังหวัดตรังได้หรือเปล่านั้นเนี่ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เสมอครับ
โอ้โห
เอาละตัวช่วยอยุธยาต้านไว้ได้นะครับ
อยุธยาดวงแข็งนะทำลายตัวช่วยไปแล้วนะฮะ เอาละเอาละสิ คราวนี้ทั้งสองฝ่ายมีตัวช่วยอย่างละหนึ่งตัวช่วยเหมือนกัน
ครับ
อยุธยาเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้ได้
ครับ
ตรังตอนนี้นะฮะ
เหลือกลับดวงนะฮะ
เอาละ
แพ้เป็นชนะชนะเป็นแพ้นะครับ
ตั้งใจให้ดีนะฮะผมบอกตรังเลยนะฮะอย่าปล่อยให้อยุธยาขึ้นเก้าแต้มนะฮะ พวกคุณจะหายใจหายคอไม่สะดวกเลย อยุธยา โอกาสคุณอีกนิดเดียวนะฮะตั้งใจให้ดีนะฮะกรรมการ
ประจำที่ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ตอนนี้คู่ต่อสู้อยู่บนหลังม้าเลือดซกแล้วถีบมันให้ล่วงมาไม่ใช่
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
เขาพูดว่าอะไรเมื่อกี้ฟัง
เขาก็มีวาจาแบบการศึกเขาเออสำนวนโวหาร
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช้นะครับ
โอ้โห ทางนั้นก็เล่นใหญ่ทางนี้ก็ไม่มีอะไรแลกเลย
เตรียม
คะแนนขึ้นแท่นนะครับ
รอสัญญาณ
ทีมอยุธยาทำลายตัวช่วยของทีมจังหวัดตรังได้สำเร็จครับ ยกนี้เลยต้องใช้ฝีมือกันล้วนๆทีมใดจะได้แต้มนี้ไปแล้วเนี่ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยใจโอ้โห มามาโอ้ยมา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 โอ้โห
เอ่อเอ่อก่อนก่อนไปประชุมรอบนี้
ฮะ
ขอห้องน้ำ
ห้องน้ำฮะ
โอ้เมื่อกี้เก่งเล็ดเลยครับผม
คุณแค่เล็ดฮะโอ้โหถ้าลองเก่งศักดิ์แบบถอดแว่นอย่างนี้เลยโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ถือว่าไล่กันขึ้นมาคะแนนเดียวแล้วฮะตอนนี้เกมเริ่มสนุกแล้วฮะตรังตามมาติดๆฮะเจ็ดต่อแปดคะแนน
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะสถานการณ์ของฝั่งอยุธยาก็ยังไม่แย่ซะทีเดียวนะครับ
ไม่แน่หลังจากประชุมกลับมาอยุธยาอาจจะขึ้นแท่นเป็นเก้าต่อเจ็ดหรือตังอาจจะเป็นแปดต่อแปด
ครับ
บอกได้เลยว่าเวทีนี้ไฟลุกแน่ประชุม
ไปฮะ
เป็นไปอย่างนั้นอ่ะไม่คิดอะไรมากไม่ซีเรียสมันจะใช่มันจะใช่ของเรามันก็ต้องใช่ นะมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ดวงผมเชื่อดวงนะครับอยากออกอะไรออกไป
ใจ
อย่าคิดเยอะ นะมาถึงตรงนี้แล้วเรานำอยู่เราจะคิดผิดทุกครั้งไปก็ให้มันรู้ไปเราก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะ
โอเคครับ อยุธยา แชมป์แน่เย้
ผมว่าตัวช่วยที่แบบเสี่ยงสุดคือแพ้เป็นชนะชนะเป็นแพ้ คือเสี่ยงสุดเลยอะเสี่ยงสุดๆเลยอะในการที่แบบโอกาสใช้โอกาสได้ใช้แบบแทบไม่มีอะ ถ้าเกิดจะใช้คือต้องใช้ต่อไป ถ้าเกิดใช้ถ้าเกิดใช้แล้วใช้กับพี่ ผมว่าได้ไหม ไม่ก็พี่พวกพี่ภูเก็ตยังลงมาไม่ชนะเลย
ชนะครั้งนึง
เอาชนะครั้งนึงนี่หว่า
ผมก็เพิ่งชนะเมื่อกี้ครั้งนึง
ทุกคนชนะโอกาสมีกว่าชนะหมดเลย
นี่ชนะตลอดมันต้องแพ้บ้างพี่ต้องแพ้บ้าง
โอเค
เอาแพ้บ้าง
หลังจากทีมตรังชิงแต้มมาได้ครับการวางแผนของทีมใดนี่จะดีกว่ากันช่วงหน้าห้ามพลาด สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ตรังตามอยู่สองค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ บอกตรังเลยนะฮะอย่าปล่อยให้อยุธยาขึ้นเก้าแต้มนะฮะ พวกคุณจะหายใจหายคอไม่สะดวกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาแล้ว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 โอ้โหเอาแล้วโอ้โหเอาแล้วมาเว้ยมาเว้ยเอาเว้ยมา โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบสามในสองทีมการเจอกันระหว่างตรังและอยุธยา
ครับ
กรุงเก่าพระนครศรีอยุธยานั้นแหมบอกได้เลยว่ามันดุเดือดจริงๆ
ครับผมสถานการณ์ตอนนี้นะอยุธยาต้องการอีกเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ในขณะตรังนะฮะตามอยู่เจ็ดคะแนนสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ตรังอาจจะตีเสมอเป็น แปดแปด
ครับ
หรือพระนครศรีอยุธยาขึ้นนำเป็น เก้าเจ็ด เพื่อกดดันฝั่งตรงข้าม
ถูกต้อง
เกมนี้จิตใจเป็นเรื่องสำคัญและแผนที่ตระเตรียมมานั้นสำคัญยิ่งกว่า
ครับ
เอาละฮะทีมชนะทีมตรังครับฝ่ายชนะเลือกผู้แข่งขันก่อนครับ
งั้นเมื่อกี้วางแผนกันมานิดนึงฮะ
ครับ
งั้นรู้แล้วจะลงเลือกใครนะครับขอเลือกพี่วิรยุทธ์ฮะ
โอ้โห บอกได้เลยนะฮะว่าศักดิ์ศรีของชาวตรังนี่อยู่ในมือวีรยุทธ์แล้วนะฮะ
ครับผม
ขึ้นเสมอเป็นแปดต่อแปดให้ได้
อยุธยาครับผมต้องแก้เกมนะฮะเพราะเราต้องการอีกเพียงแค่สองแต้มนี้มีความหมายมากครับ
ครับ ผมคิดว่าการแข่งขันในวันนี้เนี่ยผมทำหน้าที่กุนซือมาใกล้ฝั่งพอสมควรแล้ว
ครับผม
หลังจากนี้ผมจะขอพึ่งดวงและชะตามันจะเกิดอะไรก็ต้องเกิดจะชนะก็ต้องชนะ
ครับเพราะฉะนั้น
เล่นเองครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่เอบอกว่าพาทีมมาใกล้ฝั่งเปรียบเสมือนไม้ใกล้ฝั่งใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ โบราณนะฮะโบราณกัน
ครับ
แต่ต้องบอกได้เลยว่าพี่เอนี่ถือว่าเสียสละนะฮะเพราะถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วก็
ทำไมฮะ
รับผิดชอบคนเดียวนะ
โอ้โห
อ่ารับผิดชอบคนเดียวแต่ถ้าเกิดชนะนี่
เท่
ชัยชนะเป็นของจังหวัดนะ
ฮีโร่เลย
โอ้โหนี่เข้าเนื้อนะถือว่าเป็นแผนที่เข้าเนื้อแต่ก็ยอมนะโอ้โหปรบมือให้กับพี่เอนะฮะแหมใจไม่ธรรมดา
เพราะฉะนั้นชาวอยุธยานะฮะส่งกำลังใจมาด้วยนะครับ
อยุธยาจะขึ้นนำเป็นเก้าต่อเจ็ดหรือตรังจะตามมาเป็นแปดต่อแปดดูตานี้ฮะกรรมการ
คะแนนนี้มีความหมายขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ
มาเลย
เอ่อคุณป้าฝั่งอยุธยาขอยาดมฮะไม่ไหวแล้วฮะ
ป้าก็ลุ้น
อ๋อ
มาเลย
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ครับแพ้เท่ากับชนะชนะไอ้แพ้เป็นชนะชนะเป็นแพ้ฮะ
เอาละฮะตอนนี้ตรังขอหลอกดวงฮะขอกลับดวงนั่นหมายความว่าต้องลุ้นให้ตรังเนี่ยออกผลมือแพ้อยุธยาถึงจะได้คะแนนนะฮะ
ครับผม
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหต้องคิดกันสองสามชั้นเลยนะฮะเรามาดูซิว่าตัวช่วยนี้ตรังจะใช้ได้ผลหรือไม่กรรมการ
ประจำที่ครับ
เตรียม
จับตาดูนะฮะตรังจะต้องแพ้นะฮะถึงจะได้คะแนน
รอสัญญาณ
และนี่เป็นตัวสุตัวช่วยสุดท้ายของตรังแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เสมอครับ
เสมอฮะ
ปรากฏว่าตัวช่วยนี้นะฮะเสียเปล่าเลยนะครับ
เสียเปล่าเลยนะฮะพี่เอทำลายตัวช่วยของตรังไปหมดแล้วนะฮะอยุธยายังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วย เอาละ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นฮะกรรมการ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่
ไม่นะครับ
ขอใช้ตัวช่วยออกไปไหว้ศาล
ไม่มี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 ฮะไม่มี ไม่มี
ครับ
ตรังจะตีเสมอเป็นแปดต่อแปดหรืออยุธยาจะขึ้นแท่นก่อน
เตรียม รอสัญญาณ
เป็นอีกครั้งครับที่ทีมอยุธยาสามารถทำลายตัวช่วยของทีมจังหวัดตรังลงได้เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะซ้ำรอยอีกหรือเปล่าโอ้โห
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นะครับ เอาละโอ้โหรอเลยรอเลยโอ้รอเลยรอเลย
พี่เอฮะ
รอเลยรอเลย
แย่แล้ว
เอาแล้ว
พี่เอฮะนั่นเท่ากับว่าชาวอยุธยาเนี่ยอุ่นใจได้แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าเก้าคะแนนแล้วฮะ
ครับผม
ตอนนี้นะฮะตอนนี้อยุธยาขึ้นแท่นว่าทีมผู้ชนะและอีกแต้มเท่านั้นนำเป็นเก้าต่อเจ็ดคะแนน ต้องบอกเลยว่าฟอร์มการเล่นของอยุธยาน่าสนใจมาก
ยังไงฮะ
พี่เอเนี่ยตัดสินใจเอาตัวเองลงเลยถือว่าเป็นเป็นแผนที่เข้าเนื้อเหมือนกัน
ครับ
เพราะถ้าชนะตัวเองก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าทีมจังหวัดต้องได้แต่ถ้าแพ้นี่ถือว่าเข้าเนื้อแบกภาระไว้เอง
โอ้โห
ในขณะที่ตรังตอนนี้ หมดตัวช่วยแล้วตามอยู่สองคะแนนแล้วเขาต้องการติดแต้มเท่านั้นปาฏิหาริย์เท่านั้นฮะ หรือแผนที่ดีพอหรือการวางตัวผู้เล่นเท่านั้นมาประชุมเลย
ไปครับ
ไปแล้ว
เชื่อไหมเชื่ออย่างที่ผมคิดไหม
เชื่อ
เชื่อแล้ว ตัวช่วยที่เหลือก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อเราเท่าไหร่
ใช่ตอนนี้เหลือตัวช่วยอะไรครับเนี่ย
ก็
เป็นเป็นตัวสู้
คิดซะว่าเราอะถือไพ่ที่เหนือกว่ามากทำใจให้สบายสบาย
เป็นต่อเยอะ
นะเป็นต่อเยอะมากเลยครับมันจะใช่ก็ต้องใช่เราเชื่ออย่างนั้นนะ
สามหนึ่งเป็นสามหนึ่ง
มา
อ่ะโอเค
ตัวช่วยไม่เหลือด้วยอะไรไม่มีด้วย แย่แล้ว ฝั่งนู้นน่าจะเอาอีกคนนึงเอาคนอื่นมาลงก่อนเพราะว่าเขาน่าใจนั่นแต่อยากรู้มันใคร น่าจะผู้หญิงมา ปวด นั่นแหละผมแย่แล้วผมดวงเป่าชุบแย่มาก แพ้ก็แพ้ที่ใช่ไหม มันแพ้แน่ๆเลยอ่ะคือมันแพ้แพ้ที่ผมนี่แหละ เอาไม่เป็นไร ถ้าเกิดจะแพ้
ทีมจังหวัดตรังนี่ดูท่าจะถอดใจแล้วนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับใจเย็นๆกับเกมเป่ายิงฉุบแบบนี้อ่ะต้องมาลุ้นกันต่อครับในช่วงหน้ากับเป่ายิงฉุบแห่งชาติ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติกับการแข่งขันที่ดุเดือดทีมจังหวัดตรังจะสามารถทำแต้มเพื่อซื้อเวลาให้ยังอยู่บนเวทีได้หรือไม่ ต้องไปติดตามชมกันเลยครับ
เชิญหัวหน้าทีมครับ
ครับผม
โอ้โหมามามา ตอนนี้นะฮะชำเลืองไปยังผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะฮะ
ยังไงครับนะ
แม่ทัพนะแต่ละทีมนะฮะนายท่านนายกสมทรงตอนนี้ยิ้มรอแล้วนะฮะ
รอแล้วฮะ
โอ้โหแต่ก็ใช่ว่าท่านรองเกรียงศักดิ์จะหมดกำลังใจ
ครับ
ไม่แน่จะเสมอเป็นเก้าต่อเก้าได้
โอ้โหสถานการณ์แบบนี้ฮะโฟร์คุณอาจทำให้ชาวตรังนี่ผิดหวังกันได้ทั้งจังหวัดเลยนะฮะ คุณอาจทำให้แบบว่าเด็กที่นั่งลุ้นอยู่ถึงกับร้องไห้กระจองงองแงเลย
เด็กที่ตรังเนี่ยเขาอาจจะเห็นคุณเป็นกำลังใจแต่พอทีมจังหวัดแพ้เขาอาจจะไปเสพยางกันทั้งจังหวัดเลยฮะ
ทำไมพิธีกรรายการนี้มีคนหนึ่งเบรกคนหนึ่งปู ส่งทั้งคู่เลย
เป็นไงวันนี้ความรู้สึกตอนนี้ยังมีหวังไหมผมถามเลย
กราบขอโทษทีมจังหวัดตรัง
ขอโทษเลยนะ มันต้องสู้กันอยู่สุดท้ายเลยคุณ
ถึงผมจะขอโทษไปก่อนก็คืออยากให้รู้ไว้ว่าผมสู้สุดใจ
อ่า
รับรองว่า นั่นน่ะสิไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยอะ
เอาละไม่แน่ต้องปาฏิหาริย์เท่านั้น
ครับผม
เสน่ห์ของเกมนี้คืออะไรมันเกิดขึ้นได้จริงๆ
ถูกต้องฮะ
เพราะนั้น
ฝ่ายชนะครับฝ่ายอยุธยานะฮะต้องเป็นคนส่งผู้เล่นขึ้นมาก่อนครับนี่อาจจะเป็น match point นะฮะ
ครับ ว่าไงครับ ผมไหม ได้ครับ เพราะตอนนี้ไม่คิดอะไรแล้ว
พระเอก
มันจะใช่มันก็ต้องใช่
อ้าว
ถ้าถึงแม้ผมจะแพ้ผมเชื่อว่าชาวอยุธยาให้อภัยผมแล้วครับ
ครับ เพราะสังเกตฮะจากแต้มเก้าแต้มเนี่ยเป็นฝีมือของพี่เอสักว่าหลายแต้มอยู่เหมือนกันนะฮะ
เอาละฮะเรียกว่าเอาตัวเขาแรกเลย
ครับผม
อย่างที่บอกว่าสไตล์นี้นี่ต้องเรียกว่าเข้าเนื้อจริงนะรับผิดชอบสูงมากแต่ก็ทำได้โฟร์ทฮะ หัวหน้าเขาปักหลักอยู่เลยคุณจะเอายังไง
เมื่อกี้ปรึกษาลูกทีมเรียบร้อยแล้วฮะ
อ่า
ถ้าเกิดทีมมันจะแพ้ก็แพ้เพราะผมดีกว่าครับผม
เอาละ
โค้ชฮะนั่นเท่ากับว่าคุณอาจจะไม่มีสิทธิ์ไปเหยียบจังหวัดตรังได้เลยนะครับ
อย่ากลับบ้านก็ไม่ได้ด้วย
เออแล้วพ่อคุณจะต้องถูกขับไล่ออกจากความเป็นชาวจังหวัดตรังด้วย
ชาวบ้านก็จะเอาก้อนหินมาเคว้งบ้าน
เดี๋ยวนะฮะเขาทำผิดอะไรนะ โฟร์
ครับ
ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้ ผมเชื่อว่าคุณอาจจะทำเก้าต่อเก้าให้เราเห็นได้ หรือเรื่องนี้จะจบลงที่คะแนนนี้เลยสิบต่อเจ็ด
ครับ
อ่านะฮะเพื่ออยุธยาจะได้ผ่านลอยลำเข้าไป กรรมการ
ประจำที่ครับ
จะจบเลยไหม
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ขอพูดเป็นภาษาเทนนิสหน่อยฮะณชั่วโมงนี้ผมสาม game point นะครับ
ครับผม
ผมขอไม่ใช้ครับ
เอาละเอาละ อยุธยาจะจบเกมด้วยแต้มสิบต่อเจ็ดหรือตรังจะยืดเยื้อขึ้นมาเป็นแปดต่อเก้า
เตรียม
กองเชียร์จบไม่จบฮะ
จบเลยไหมอยุธยาจบเลยไหม
รอสัญญาณ
การปะทะกันของเทรนเนอร์ทั้งสองทีม จะทำให้ฝั่งทีมจังหวัดตรังมีความหวังขึ้นมา หรือเทรนเนอร์เอจะจบเกมนี้ได้ด้วยมือของเขาเองโอ้โหมันบีบหัวใจอะตุบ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 
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ไปเลยฮะ ยินดีกับลูกทีมคุณเลยฮะ
โอ้โห เอาละเอาละเอาละ เอามาเอาเชิญทั้งสองทีมมาเลยเชิญนะเชิญนะเชิญนะมามา เอาแล้วเอาแล้ว การแข่งขันจบลงแล้วครับผ่านเข้ารอบต่อไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสิบต่อเจ็ดคะแนน อ่ามาถึงตรงนี้ อ่าทีมตรังครับทีมตรังมา
ฮะ
เริ่มจากพลกิจก่อนเลยกันพูดอะไรกับเราหน่อยฮะความรู้สึกที่ได้มาร่วมสนุกในเป่ายิงฉุบแห่งชาติ
ก็ ไม่คิดนะเมื่อเมื่อคืนนั่งดูรายการย้อนหลังมา
ฮะ
ก่อนที่จะมาก็ ไม่คิดว่ามาเล่นจริงเนี่ยจะ ตื่นเต้นขนาดนี้
ตื่นเต้นเกมนี้เป็นเกมที่ตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นมากๆครับ
โอเควีรยุทธ์แล้วครับคุณก็ถือว่าเป็นผู้แข่งขันที่โดดเด่นไม่น้อยฮะรู้สึกยังไง เป็นตัวแทนของจังหวัดตรังมาร่วมสนุกกับเรา
ปีหน้ามีอีกไหมครับ
มีเรามีกันทุกปีฮะเราเปิดโอกาสให้เสมอ
เจอกันอีกครับ
เจอกันอีกแน่นอนนะฮะมาเลยฮะชินภัทรฮะ กินผักนะฮะเราจ็อกกิ้งเบาๆว่ายน้ำบ้างนะฮะ
ไม่รู้ความรู้สึกฮะ
คำแนะนำจากผมรู้สึกไงวันนี้คุณมาร่วมสนุกกับเรา
ก็ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นนะน้ำหนักลดไปหลายกิโลเลยนะโอเคอภิชิตแล้วฮะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะ
ตื่นเต้นนะ
ก็จะออกอาวุธได้เนี่ย
เชื่อว่าคุณทุกคนจะจดจำเกมนี้ไปตลอดนะสุดท้ายครับเทรนเนอร์วันนี้คุณทำไม่สำเร็จฮะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวตรังหน่อยไหมฮะ
ก็ไม่คิดว่าตื่นเต้นขนาดนี้ฮะที่มายืน <laughs> พูดเหมือนเขาไม่ได้โอเคโอเค พี่น้องชาวตรังครับพวกผมก็ถือว่าทำเต็มที่นะฮะยังไงก็ตามถ้าเกิดเราไม่ชนะก็ไม่เป็นไรเราถือว่ามาแข่งเกมเอาความสนุกดีกว่ายังไงก็ตามถือว่าสร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่น้องทางบ้านได้
ถึงวันนี้ตรังทำไม่สำเร็จแต่ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ
ก่อนจะจากกันไปเนี่ยต้องเชิญแม่ทัพต้องใช้คำนี้นะฮะ
ครับ
ขึ้นมากล่าวอะไรกับพวกเรานะฮะท่านรองนายกเทศมนตรีนครตรังท่านรองเกรียงศักดิ์รัตนสีมานนท์ ครับ มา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  ท่านรองเกรียงศักดิ์ฮะแม่ตลอดการแข่งขันนี่ท่านก็ลุ้นกันใจหายใจคว่ำเลยวันนี้เราทำไม่สำเร็จครับอยากจะบอกอะไรพี่น้องชาวตรังหน่อยไหมครับ
ก็คิดว่า วันนี้ ผมเองนะครับไม่คิดว่าการละเล่นแบบพื้นบ้านของไทยๆเราเนี่ยนะจะเป็นเกมที่มันตื่นเต้นขนาดนี้นะครับก็นั่งลุ้นนั่งเชียร์กันกับท่านนายกสมทรงนะครับก็คิดว่าทุกทั้งสองฝ่ายเนี่ย ใช้ไหวพริบชิงไหวชิงพริบกันนะฮะแล้วก็สูสีกันมาตลอดนะครับก็คิดว่าทั้งสองฝ่ายก็มีความสามารถแต่ว่า สรุปแล้วก็ เป็นเกมกีฬานะแพ้ชนะก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมอยุธยาด้วยนะครับนะครับแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันอย่างเต็มความสามารถครับ
เอาแล้วนะฮะขอบคุณนะครับผู้แข่งขันจากจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ท่านรองนายกเทศมนตรีนครตรังนะครับท่านรองเกรียงศักดิ์รัตนสิมานนท์นะฮะและเทรนเนอร์ประจำทีมนะฮะดีเจโฟร์ขอบคุณครับ เชิญครับ โอ้โห เอาละฮะตอนนี้มาเลยฮะ
ทีมชนะครับ
มาถึงผู้ชนะได้ผ่านเข้ารอบนะฮะต้องเชิญแม่ทัพขึ้นมาเป็นเกียรติเช่นกันนะฮะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านนายกสมทรงพานเจริญวรกุล โอ้ บอกเลยนะตลอดทุกแต้มทุกการแข่งขันนะฮะนายกสมทรงนี่ลุ้นกระบังสะเทือนเลยทีเดียว
นายกฮะรู้สึกยังไงฮะที่ลูกทีมเราพาทีมเข้ารอบได้ฮะ
รู้สึก ดีใจค่ะ
ครับ
ก็ ลุ้นตลอดนะคะการแข่งขันเป้ายิงฉุบชิงเงินล้านนะคะ ดีใจค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะท่านนะคราวหน้าในทีมอยุธยาจะจัดเต็มขนาดไหนฮะเสื้อพงเสื้อผ้ามีของกงของกินอร่อยๆจากเมืองอยุธยามาฝากพวกเรา
ค่ะทั้งทั้งทีมด้วยทุกทีมและ เสื้อที่น้องๆใส่เนี่ยเป็นเสื้อของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นักเสื้อเสื้อประจำจังหวัดดอกสโหนนะคะค่ะเป็นเสื้อสีเนี้ยเสื้อประจำจังหวัดค่ะก็จึงเป็น สิ่งที่เรามาเป็น ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้ากำม้านะฮะสองอย่างอ่าอ่า
คือพูดง่ายๆวันนี้นำความเป็นอยุธยาที่เราภาคภูมิใจเนี่ยมากันเต็มเหนียวเลยถามผู้แข่งขันฮะเป็นไงพานุพัฒน์วันนี้เราผ่านเข้ารอบสามสิบสองทีมแล้วไปรอบสิบหกทีมแล้ว
รู้สึกดีใจมากครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยนะโอเคนวพลวันนี้คุณก็โดดเด่นนะฮะสร้างผลงานนะครับ
ผมรู้อยู่แล้วว่าชนะแน่ครับ
โอ้โห มันอย่างนี้
พอนะฮะถึงแม้จะออกมาครั้งเดียวนะแต่คุณทีมคุณก็พากันเข้ารอบนะฮะฝากอะไรถึงชาวอยุธยาหน่อยฮะสร้างความมั่นใจกับชาวอยุธยาหน่อยครับ
อยากฝากให้ชาวอยุธยาติดตามพวกเรานะคะพวกเราจะเอาชัยชนะมาให้ค่ะ
อ่า ปัทมาฮะเป็นไงวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะก็อยากให้ชาวอยุธยาเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
แต่ว่าปัทมาสัญญาผมก่อนฮะว่าคราวหน้าจะไม่ถักเปียแบบนี้แล้วนะฮะ สุดท้ายต้องให้เครดิตเทรนเนอร์เลยว่าเอาตัวเข้าแลก
ครับผม
ผู้นำทีมนะคะ
เอาตัวเข้าแลกเลยเพราะว่าถ้าแพ้นี่รับผิดชอบนะฮะแต่ถ้าชนะก็เป็นเครดิตของทั้งทีมพี่เอเป็นไงวันนี้นำทีม
ครับผมเชื่อว่าการแข่งกีฬานะครับทุกประเภทนะครับมันย่อมมีแพ้มีชนะนะครับก็ครั้งนี้ผมทำได้นะครับแต่ถ้าครั้งต่อไปผมก็จะให้ความมั่นใจกับพี่น้องชาวอยุธยาว่าผมจะทำให้ดีกว่านี้อีกครับ
และนี่คือหนึ่งในทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายพระนครศรีอยุธยา ขอบคุณครับขอบคุณครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ผู้เข้าแข่งขันที่เราต้องยกให้เป็นดาวเด่นของการแข่งขันคู่นี้ครับจะเป็นใครไม่ได้นะจ๊ะนั่นก็คือเทรนเนอร์เอเชิญยิ้มนั่นเองที่นำทัพประมือกับทีมจังหวัดตรังและยังกล้าเสี่ยงเอาศักดิ์ศรีตัวเองเป็นเดิมพันจนสามารถนำทีมอยุธยาเข้ารอบสิบหกทีมได้สำเร็จ ในตอนหน้าการแข่งขันของคู่ต่อไปรับรองสนุกสนานมากกว่านี้แน่นอนติดตามได้ในเป่ายิงฉุบแห่งชาติ
พวกเราชาวนครราชสีมาเมืองหญิงกล้า
ผ้าไหมดี
มีโคราช
ปราสาทหินดินแดนเกวียน
หลานย่าโมวันนี้
สู้สู้
พวกเราชาวกาญจนบุรีแหวนโบราณ
ด่านเจดีมณีเมืองการสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตก
กาญจนบุรีไม่มีวันแพ้